เฮ้อการเป็นคนรักสุขภาพไม่ได้ง่ายเลยนะคะ คนเรารู้เลยนะครับว่าสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายก็คือโปรตีนเป็นหนึ่งในหมวดของสารอาหารที่จำเป็นมากๆ และส่วนมากคนเราก็จะได้รับโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไก่หมูแล้วก็เนื้อวัว แต่ทั้ง3เนี้ยคือหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า 1 เราต้องเจอกับไขมันแฝงที่อยู่ในเนื้อสัตว์เหล่านี้ที่ไม่สามารถแยกออกได้ แม้ว่าจะพยายามกินเนื้อแดงล้วนๆอะไรเงี้ยมันก็ยังมีไขมันอยู่ดี แทนที่เราจะลดน้ำหนัก มันอาจจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักก็ได้ เพราะว่ามันมีไขมันแฝง และยังไม่รวมว่าอาจจะมีวัคซีนหรือว่ายาที่ใช้กับสัตว์ต่างๆ เหล่านี้ที่ทำให้แบบเรารับประทานแล้วอาจจะอันตราย ทางเลือกอีกหนึ่งทางของคนที่ออกกำลังกายหนักๆ คือเวย์โปรตีน ซึ่งเวย์โปรตีนทุกคนต้องรู้ก่อนนะครับว่าเวย์โปรตีนอ่ะมันผสม นม นั่นแปลว่าถ้าคุณมีอาการแพ้นม ทั้งแพ้แบบยัดชัดเจนคือกินแล้วท้องอืดกินแล้วเป็นสิวอะไรเงี้ยกับคนบางคนที่แบบกินแล้วแพ้แบบแฝงคือมีอาการภูมิแพ้อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ต้องระวัง ทางเลือกโปรตีนสมัยใหม่ที่ตอนนี้กำลังมาก็คือโปรตีน plant-based ก็คือโปรตีนจากพืช แต่โปรตีนจากพืชก็มีข้อจำกัดว่ากรดอะมิโนที่ไม่ครบ จะต้องกินโปรตีนจากพืชที่ผสมจากหลาย ๆ แหล่งไม่ว่าจะ ผสมจากถั่ว เหลืองถั่วขาว หรือว่าถั่วลันเตาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันออร์แกนิกจริงด้วยนะ